ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมล่าสุดเวียดนามยอมศิโรราบคนลุกสู้ซูฮกสาวไทยเราคือไอดอลในอาเซียนเพราะกล้าแลกกล้าลุ้นส่งดาวรุ่งเจอกับทีมระดับโลกของเนชั่นลีกซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีคอมเมนต์ออกมาพูดถึงสาวไทยเรากันเยอะรวมถึงบทสัมภาษณ์ของชัชโอนเนี่ยตอนนี้ก็โด่งดังไปที่สื่อของเวียดนามกันแล้วติดตามทุกฝีก้าวติดตามทุกย่างก้าวแต่ว่าจะมีคอมเมนต์อะไรบ้างนั้นถูกอกถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนติดตามกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับที่ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เดินทางถึงฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยและก็มีการพักฟื้นฟูสภาพร่างกายกันเป็นอย่างดีโดยที่ก่อนจะเดินทางไปแข่งขันนั้นโค้ชดอทก็มีการออกมาพูดถึงจุดเด่นของสาวไทยเราว่ามีการแก้ไขเรียบร้อยกับข้อบกพร่องต่างๆนานาทั้งการรับเสิร์ฟการบล็อกการรับบอลแรกหรือว่าเราก็มีลูกที่เน้นหนักเหมือนกันนะครับก็คือลูกที่เน้นโต้กลับเร็วโดยจะเล่นกับญี่ปุ่นเป็นชาติแรกนะครับถือว่าเป็นแมตช์ที่อลังการนะเพราะญี่ปุ่นยังไม่เคยแพ้ใครเลยและก็ยังไม่เสียเซตให้กับทีมไหนเลยแต่ล่าสุดเนี่ยชัชจอนก็ออกมาบอกว่าอาจจะเป็นเกมนี้ก็ได้ที่ญี่ปุ่นจะมาเสียเซตให้กับทีมชาติไทยของเราซึ่งหลังจากที่ชัชจอนพูดแบบนี้ไปครับสื่อของเวียดนามก็จับตามองกันอยู่แล้วแหละก็มีการเอาไปตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่โดยมีคอมเมนต์ออกมาคอมเมนต์เนี่ยถึง100คอมเมนต์และก็การประกาศรายชื่อ16คนของสาวไทยเรานั้นก็มีคอมเมนต์ออกมาพูดถึงมากหน้าหลายตาและมีคอมเมนต์ที่ยอมรับเหมือนกันนะครับว่าไทยเรากล้าแลกกล้าเปลี่ยนส่งดาวรุ่งลุยกับแมตช์ระดับโลกแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นเวียดนามไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอนซึ่งเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันที่คอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันเลยนะครับมาดูกันคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาจะว่ายังไงกับสาวไทยเราบ้างซึ่งเขาบอกว่าหวังว่าสัปดาห์นี้เนี่ยทีมสาวไทยของเราจะสามารถชนะได้อย่างน้อย 1-2 เกมนะเพราะว่าพวกเธอมีศักยภาพขอแค่เล่นให้เต็มที่และฉันเองก็เชื่อว่าแฟนๆยังอยู่เคียงข้างเสมอฉันเองก็ขอเป็นกำลังใจให้จากเพื่อนบ้านชาวอาเซียนนี่ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีสำหรับแฟนเวียดนามเลยนะครับมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าพวกทีมระดับโลกอย่างอิตาลีสหรัฐเซอร์เบียจีนญี่ปุ่นเขามีทั้งทีม A แล้วก็ทีม B หรือแม้กระทั่งทีมเยาวชนของพวกเขาเนี่ยก็จะคอยหมุนเวียนกันอยู่ตลอดซึ่งสามารถเล่นกันได้อย่างสบายๆแต่ว่าทีมไทยถึงจะขนตัวหลักแบบ full team มาเต็มๆแล้วเนี่ยก็ยังเจองานหนักแทบทุกแมตช์เลยแล้วนี่ก็ยังไม่ได้เอาชุดแกร่งที่สุดมาด้วยซ้ำบอกเลยว่าเส้นทางมันโหดมากก็โหดจริงถูกจริงกับคอมเมนต์นี้นะครับแต่ว่าไทยเราเองก็ไม่ใช่ชุด full team นะเรามีการผสมผสานดาวรุ่งกันเยอะพอสมควรเลยเดี๋ยวมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเกมกับอิตาลีและก็ญี่ปุ่นถือว่าหนักสุดๆเลยสำหรับทีมไทยแล้วทีมชาติเช็กก็ยังดูเหนือกว่านิดหน่อยด้วยถ้าเกิดในพูดถึงโอกาสลุ้นจริงๆก็เห็นจะมีแค่บัลแกเรียเท่านั้นที่พอจะสูสีกับไทยมากแต่ว่าไทยเองก็ต้องเล่นแบบทุ่มทุกแรงไม่มีพื้นที่ให้พลาดแม้แต่นิดเดียวต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าจะมองว่าทีมชาติบัลแกเรียจะเป็นทีมที่เบาก็ไม่ได้เพราะถ้าเกิดพวกเขา เข้าฟอร์มมาเมื่อไหร่เนี่ยไทยอาจโดนเล่นงานเอาง่ายๆเกมที่ดูมีลุ้นมากที่สุดก็คือเกมกับเช็คนะแต่ก็ยังต้องลุ้นให้วันนั้นเนี่ยฟอร์มดีแบบสุดๆเท่านั้นที่ไทยจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้เมนต่อมาเลยครับของเวียดนามนะครับเขาบอกว่าทีมไทยก็คือแรงบันดาลใจให้ทีมเวียดนามและก็ทีมอื่นในเอเชียควรศึกษาอย่างแท้จริงหวังว่าไทยเองจะสามารถบรรลุในเนชั่นลีกได้เพราะนั่นจะยังหมายถึงการที่เอเชียมีโควต้าตัวแทนถึง3ชาติในเวทีโลกแม้ว่าไทยเองจะยังไม่ถึงระดับของญี่ปุ่นแต่ก็พิสูจน์แล้วว่าคนตัวเล็กก็สามารถเล่นวอลเลย์บอลได้อย่างชำนาญอย่างชาญฉลาดก็ประสบความสำเร็จได้หรือแม้แต่ทีมสูงอย่างบัลแกเรียหรือว่าฝรั่งเศสก็โดนไทยล้มมาแล้วจริงเลยครับคอมเมนต์นี้ถูกต้องที่สุดสำหรับเวียดนามต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าไม่มีสำเนาไหนจะสมบูรณ์และก็แท้จริงไปกว่าต้นฉบับได้เหมือนที่ไม่มีทีมไหนเนี่ยเลียนแบบเสน่ห์เฉพาะตัวของไทยได้เหมือนกันแม่คอมเมนต์นี้มาเป็นวลีเด็ดมาเป็นบทกลอนเลยนะครับต่อกันที่คอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าญี่ปุ่นมักมีปัญหากับทีมที่ตัวสูงและก็เกมรับเหนียวแต่ถ้าเจอกับทีมที่ทั้งตัวไม่สูงและก็ระบบรับไม่แน่นอย่างไทยเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสจะชนะแทบเป็นไปไม่ได้เลยได้โปรดมองเห็นความเป็นจริงสำหรับทีมสาวไทยเมนนี้เหมือนจะเป็นห่วงแต่ก็มีประชดประชันในช่วงสุดท้ายนะครับต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าทีมไทยตอนนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยผู้เล่นที่ผ่านช่วงพีคมาแล้วทั้งนั้นการเจอกับญี่ปุ่นหรือการเจอกับจีนก็อาจจะโดนตบจนหาทางกลับไม่เจออยากให้ตระหนักและก็พูดถึงความเป็นจริงบ้างแม่เมนนี้ดูถูกกันเกินไปจริงๆนะครับต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ไทยเจอกับทีมสดและก็อายุน้อยยังเอาไม่ค่อยอยู่เลยแล้วจะฝันถึงการไปชนะญี่ปุ่นหรอเสียดายจริงๆที่ปีนี้เนี่ยจีนไม่ได้เจอกับไทยในเนชั่นลีกไม่งั้นคงเห็นภาพชัดมากกว่านี้คือบอกถึงไทยเราก็ไม่ได้มองถึงชาติตัวเองนะครับบอกว่าไทยเราเนี่ยผ่านช่วงพีคแต่พอเจอไทยเราทีไรเวียดนามก็ยับยุยี่อยู่ดีซึ่งเดี๋ยวมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าหวังว่าทีมไทยจะสามารถเก็บชนะได้บ้างเพื่อเป็นเกียรติให้กับภูมิภาคอาเซียนของเราและก็ให้โลกได้รู้ว่าเราไม่ได้มีแค่เวียดนามที่พัฒนาเร็วแต่ไทยก็ยังอยู่ตรงนี้และก็ยังสู้เพื่อศักดิ์ศรีอีกด้วยโอ้โหคอมเมนต์นี้ <laughs> มีแวะชื่นชมชาติตัวเองด้วยนะครับว่าพัฒนาเร็วแต่ผมยังไม่เห็นการพัฒนาของเวียดนามเลยนะอาศัยแต่ตู้เย็นและก็4ที2คนเพียงเท่านั้นซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าถ้าเกิดให้ย้อนกลับไปช่วงพีคในยุค7เซียนของไทยนั้นก็ถือว่าเก่งพอๆกับญี่ปุ่นหรือบางทีอาจจะเล่นดีกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้พอไทยเจอกับญี่ปุ่นมันเหมือนกับเวียดนามเจอไทยนั่นแหละได้แค่1เซตก็ถือว่าสำเร็จแล้วไทยเราก็ยังเป็นไอดอลของเวียดนามได้อยู่นะครับต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเลยครับเขาบอกว่าญี่ปุ่นยุคนั้นเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนตอนนี้ในยุค7เซียนของไทยนั้นทีมไทยเล่นได้สมดุลกันมากๆรับดีรุกเด่นขณะที่ญี่ปุ่นช่วงนั้นเนี่ยซาโอริกำลังฟอร์มตกและโคกะเองก็ยังเด็กเกินไปซึ่งก็ยังไม่โดดเด่นเหมือนอย่างทุกวันนี้ไทยก็เลยมีโอกาสชนะมากกว่าแต่ว่าปี 2025 มันไม่ใช่แบบนั้น ทีมไทยสามารถแพ้ได้ทุกวินาทีในการเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฉันขำมากเลยนะ ที่ไทยเองก็คิดว่ายังมีปาฏิหาริย์และฉันเองก็คิดว่าญี่ปุ่นน่าจะกวาดไทยไป 3-0 แบบไม่ให้มีลุ้นเลยด้วยซ้ำช้ำคือเราเลยครับคอมเมนต์นี้อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าฉันคิดว่าทีมของญี่ปุ่นนั้นที่ไม่มีทั้งโคกะและก็ฮายาชิจะยังให้ชนะทุกแมตช์เนี่ยมันก็ดูเกินไปนะอย่างน้อยญี่ปุ่นควรเสียสัก1เซตให้ไทยบ้างจะได้ไม่ดูเป็น one man show มากเกินไปมันก็มีลุ้นนะกับคอมเมนต์นี้นะครับญี่ปุ่นเอะเนี่ยจะไม่ให้เสียเซตเลยหรือไงนะครับสัปดาห์ที่2ก็ต้องมีเสียเซตบ้างแหละยิ่งถ้าเกิดเสียเซตให้กับไทยเรามา1เซตนะจะโดดเด่นในเวทีระดับโลกอย่างมากมายครับเพราะเราเป็นทีมแรกที่ได้เซตจากญี่ปุ่นมาในเนชั่นลีกปี 2025 ถ้าจบแบบนี้นะผมว่าสวยเลยเดี๋ยวมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าอย่าฝันเยอะเลยนะทีมชาติไทยญี่ปุ่นเขามาพร้อมไล่ตบแบบไม่ไว้หน้าแน่นอนเชื่อเถอะว่าไทยไม่มีโอกาสเอาชนะญี่ปุ่นได้เลยจริงๆในปีนี้เราก็ไม่ได้หวังชนะอยู่แล้วนะครับชาโจนเนี่ยก็หวังที่จะได้เซตเพียงแค่นั้นซึ่งเดี๋ยวมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าหมายความว่าทีมไทยยังรับบอลแรกไม่ดีพอถ้าเจอพลังเสิร์ฟของซาโตะหรือวาดะบอกเลยว่าแต้มจะไหลแบบหายนะแน่นอนคาดการณ์ว่าซาโตะนั้นเสิร์ฟแต้มเองได้8ครั้งและอิชิกาวะกับวาดะเองก็ไม่เบาฉันเห็นภาพชัดเลยในเกมที่ไทยจะเจอกับญี่ปุ่นดูคอมเมนต์ต่อมากันเลยครับเขาบอกว่าการจะชนะญี่ปุ่นทั้งแมตช์เลยก็ถือว่าฝันเกินไปนะแต่ถ้าทำได้1เซตเนี่ยถือว่าไทยประสบความสำเร็จมากแล้วนะสำหรับตัวแทนของอาเซียนได้โปรดสู้กับญี่ปุ่นให้เต็มที่คอมเมนต์กำลังใจก็มีนะครับส่วนอีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าหวังว่าสาวๆทีมชาติญี่ปุ่นจะเปิดเกมรุกใส่ไทยแบบไม่ไว้หน้าจะได้ให้ได้เห็นว่าระดับท็อปของโลกเขาเล่นกันยังไงเอาให้สุดเลยส่วนอีกคอมเมนต์นึงเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่กินใจและก็ด่ากราดมากๆบอกว่าพวกเธอแปลกๆนะกับการคอมเมนต์คือไทยเองก็หวังแค่ชนะสัก1เซตกับการเจอญี่ปุ่นไม่ได้มองว่าจะไปชนะญี่ปุ่นทั้งเกมสักหน่อยใครจะรู้ล่ะบางทีอาจมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้ในเกมนี้นี่นะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์ปกป้องไทยเราครับนานๆที่จะมีแบบนี้ซึ่งพออ่านคอมเมนต์แล้วเนี่ยเวียดนามก็ดูเหมือนจะเข้าใจผิดหลายคอมเมนต์เลยครับบอกว่าไทยเราจะล้มบ้างแหละไทยเราจะชนะบ้างแหละแต่เท่าที่มองดูภาพรวมของเกมเราได้มา1เซตมันก็เกินพอแล้วกับการเจอกับญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดเราชนะได้นะเราจะมองเห็นจุดเด่นของเราเยอะมากว่าสิ่งที่เราสามารถได้เซตจากญี่ปุ่นมาได้เนี่ยเราเล่นยังไงเรามีจุดเด่นเรามีความแตกต่างแบบไหนแล้วอีกจุดหนึ่งถ้าเกิดว่าเราแพ้มานะครับเราก็จะเห็นข้อบกพร่องของเราที่ใหญ่ขึ้นอีกกับการเล่นทีมระดับนี้ซึ่งก็เรียกได้ว่าได้ทั้งขึ้นทั้งร่องไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ยเราก็ได้ไปเต็มๆกับวิธีการเล่นที่เป็นแนวทางระดับโลกยังไงก็ต้องรอชมรอตามสาวไทยเรากันด้วยนะครับแข่งขันกันเกมแรกวันที่18มิถุนายนนี้ เราจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นครับหลังจากนั้นวันที่ 19 แมตช์2เนี่ยเราจะพบกับทีมชาติอิตาลีแมตช์ที่ 3 เจอกับทีมชาติเช็กแมตช์ที่4เนี่ยเจอกับบัลแกเรีย2แมตช์สุดท้ายเป็น2แมตช์ที่ได้ลุ้นมากและก็มีโอกาสที่สาวไทยเราจะเก็บเซตมาได้ยังไงรอตามรอชมกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้เกี่ยวกับสาวไทยเราเกี่ยวกับคอมเมนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย